อย่าเอาอย่างเขา ลูกรัก ลูกคงเคยเห็นคนบางคนชอบนั่งจับกลุ่มนินทาชาวบ้าน ได้นั่งคุยกันเมื่อไรเป็นได้เอาเรื่องของคนโน้นคนนี้มานินทา พูดถึงเขาในแง่มุมต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเสียหายทั้งนั้น ชอบทำตัวเป็นผู้รู้เป็นผู้สันทัดกรณี ทั้งที่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่เมื่อพูดแล้วก็สนุกปาก หยุดไม่อยู่ ลูกเอ๋ย ธรรมดาคนพูดมากนั้น เป็นไปไม่ได้ที่คำพูดนั้นจะเป็นจริงไปเสียทั้งหมด คนประเภทนี้ลูกไม่ควรเอาอย่าง อย่าเป็นอย่างเขา ถ้ามีใครเอาเรื่องของเขาไปนินทาไปพูดถึงในทางไม่ดีบ้าง เราก็คงไม่ชอบเช่นกัน ฉะนั้น ลูกก็ไม่ควรทำเช่นนั้นกับคนอื่น การพูดถึงคนอื่นนั้นต้องระวังให้มาก แม้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่ดี ก็ต้องระมัดระวัง จะเป็นการล่วงเกินเขา เขาคงไม่ชอบที่เราเอาเรื่องของเขามาพูด ถ้าเป็นเรื่องไม่จริง หรือว่าเป็นเรื่องที่เราคิดเอา คาดเอาเอง ก็ยิ่งจะเป็นบาปมากขึ้น ไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลย เสียเวลาเปล่าด้วย สู้เอาเวลามาคิดเรื่องของตัวเองดีกว่า หากไม่มีอะไรจะคิด ก็นอนพักผ่อนหรือไม่ก็เดินเล่น นั่งนอนอ่านหนังสือ ฟังวิทยุ ดูทีวีซะดีกว่า เพราะไม่เกิดโทษทางปาก และไม่เป็นทุจริตทางวาจา ใครเขาจะนินทาว่าร้ายใคร ก็เป็นเรื่องของเขา อย่าไปร่วมวงกับเขาด้วยก็เป็นดีที่สุด